สำหรับคุณคิดว่าไปแลกเปลี่ยนแล้วได้อะไร ได้พัฒนาภาษา ได้เรียนรู้วัฒนธรรม ได้ใช้ชีวิต ได้ค้นหาตัวเอง แต่สำหรับเรา ได้เรียนรู้ถึงความแตกต่างและหลากหลาย ได้เข้าใจบุคคลอื่นมากยิ่งขึ้น ได้โลกที่อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข เพราะนี่คือภารกิจของเรา เอ เอฟ เอส จากจุดเริ่มต้นในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า เมื่อเมล็ดพันธุ์แห่งจิตอาสาที่ถูกบ่มเพาะขึ้นในใจของ สิบห้า หนุ่มสาวชาวอเมริกัน ในนามของอาสาสมัครขับรถพยาบาล ขนส่งผู้บาดเจ็บระหว่างช่วงสงครามโลก ด้วยความหวังเล็กๆที่จะให้เกิดสันติภาพขึ้นบนโลก ท่ามกลางเปลวไฟที่ร้อนระอุของสงคราม ต่อมาในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ American Field Service ได้เปลี่ยนบทบาทมาเป็นองค์กรแลกเปลี่ยนการศึกษาและวัฒนธรรมสำหรับนักเรียนมัธยม จากจุดเริ่มต้นเล็กๆที่มีผู้เข้าร่วมโครงการเพียง ยี่สิบสอง คนจากไม่กี่ประเทศ ปัจจุบัน เอ เอฟ เอส ได้ขยายเครือข่ายไปมากกว่า หกสิบ ประเทศในทุกทวีปทั่วโลก และมีผู้เข้าร่วมโครงการไม่น้อยกว่าปีละ สองหมื่นแปดพัน คน ด้วยความหวังที่ต้องการเสริมสร้างให้เยาวชนมีความเข้าใจในวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน
เอ เอฟ เอส จีนเหนือรุ่นที่ ห้าสิบสาม ค่ะ
เอ เอฟ เอส รุ่นที่ สี่สิบสาม นะคะ
เอ เอฟ เอส รุ่น ห้าสิบสาม ครับ
เอ เอฟ เอส รุ่น สามสิบเก้า ไปอเมริกาค่ะ จุดเริ่มต้นของการเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน เอ เอฟ เอส เนี่ยก็คือการได้เห็นเพื่อนที่ไปรุ่นที่แล้วกลับมา แล้วเราก็รู้สึกว่าโหยเขากลับมาแล้วเขามีความมั่นใจสูงมาก เขาเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย มีความมั่นใจมากขึ้นดูเก่งมากขึ้น แล้วเราก็อยากจะเป็นอย่างนั้นด้วย ก็เลยทำให้ได้เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน เอ เอฟ เอส ค่ะ
ก็จะเป็นประสบการณ์การด้านใช้ชีวิต การได้รู้จักตัวเองมากขึ้นว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวตัวเองต้องการอะไร แล้วก็ความสามารถตัวเองที่มันซ่อนลึกอยู่ข้างในใจเนี่ยมันสามารถที่จะนำอะไรที่ดึงออกมา แล้วก็นำมาพัฒนาในด้านของธุรกิจของตัวเอง แล้วก็เป็นพลเมืองที่ดีต่อสังคมโลกด้วยค่ะ
วิธีการมองชีวิตมันแตกต่างไปจากเดิมทำให้เราเข้าใจมนุษย์เพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีความ empathy เพิ่มมากขึ้น
ใช้เวลาในประเทศที่ตัวเองไปเนี่ยให้คุ้มค่ามากที่สุดนะคะ พูดคุยกับคนให้มากที่สุด ให้ได้สัมผัสวิถีชีวิตจริงๆ สัมผัสวัฒนธรรมจริงๆนะคะ เพราะว่าโลกของเราเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ในมือถือนะคะ แต่ว่าการที่เราไปเรียนรู้ไปรับวัฒนธรรมจากคนที่นั่นจริงๆ อันนี้แหละค่ะจะเป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่ามากๆเลยค่ะ
เอ เอฟ เอส ประเทศไทยได้เปิดประตูบ้านต้อนรับเยาวชนและอาสาสมัครจากนานาชาติปีละกว่า สามร้อย คนเข้ามาศึกษาฝึกงาน และแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมในประเทศไทย ซึ่งได้มีการพัฒนาโครงการให้มีความหลากหลาย เพื่อให้ตอบสนองกับโลกที่เปลี่ยนไป ทั้งโครงการแลกเปลี่ยนระยะยาว โครงการแลกเปลี่ยนระยะสั้น ซึ่งมีตั้งแต่ระยะ สอง สัปดาห์ไปจนถึง หก เดือน และนอกจากนี้เรายังมีการพัฒนาโครงการด้านการเรียนรู้ข้ามวัฒนธรรม หรือ Intercultural Learning Programs ในรูปแบบของโครงการออนไลน์ เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมโครงการ ทั้งเยาวชน อาสาสมัคร ครู อาจารย์ สามารถเข้าถึงการแลกเปลี่ยนและเรียนรู้วัฒนธรรมกับพลเมืองในชาติต่างๆ ได้อย่างง่ายดายขึ้น ซึ่งได้มีการกำกับนโยบายการบริหารโดยคุณสนั่น อังอุบลกุล ประธานกรรมการมูลนิธิ
ผมสนั่น อังอุบลกุลเป็นนักเรียน เอ เอฟ เอส รุ่นที่ สี่ ไปสหรัฐอเมริกาครับ เป็นประสบการณ์ที่มีคุณค่าที่สุดนะครับ ทำให้เรามีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง และทำให้เรามีความเป็นผู้นำและเป็นพลเมืองโลกตั้งแต่เด็กโดยเราไม่รู้ตัวเลยครับ ในฐานะที่ผมเป็นประธาน เอ เอฟ เอส ประเทศไทยนะครับ ก็มีความภาคภูมิใจที่คณะกรรมการของเราสามารถที่จะสร้างโอกาสให้กับเยาวชนไทยของเราเข้ามาร่วมโครงการแลกเปลี่ยนของ เอ เอฟ เอส จากรุ่นสู่รุ่นครับ
เราขยายขอบเขตในการดำเนินงาน เพื่อให้สอดคล้องกับบริบทของสังคมไทยและสังคมโลก ทั้งในมุมของผู้ให้และผู้รับ ภายใต้การบริหารงานของคณะกรรมการที่เป็นนักเรียนเก่า ผู้ปกครองนักเรียนเก่า และอาสาสมัครผู้ทรงคุณวุฒิทั้งจากภาครัฐและเอกชน ที่พร้อมผลักดันให้ เอ เอฟ เอส ประเทศไทยไปสู่เป้าหมาย คือการสร้างพลเมืองโลกที่มีคุณค่า และดำเนินการบริหารงานโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วัชรพจน์ ทรัพย์สงวนบุญ ผู้อำนวยการใหญ่มูลนิธิ
โครงการต่างๆของ เอ เอฟ เอส ครับ เรามุ่งเน้นการส่งเสริมการพัฒนาความเป็นพลเมืองโลกให้กับผู้เข้าร่วมโครงการ ซึ่งสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน หรือ เอส ดี จี ขององค์การสหประชาชาติที่มุ่งเน้นให้พลเมืองบนโลกใบนี้เข้าใจและเรียนรู้ความแตกต่างและหลากหลายทางวัฒนธรรม ในนามของ เอ เอฟ เอส ประเทศไทยครับ ผมขอยืนยันให้ทุกท่านมั่นใจว่าเราทุ่มเทและตั้งใจที่จะพัฒนาผู้เข้าร่วมโครงการทุกคนให้เป็นพลเมืองโลกที่มีคุณค่าและมีคุณภาพ ส่งเสริมให้นำความรู้และประสบการณ์ที่ได้จากการเข้าร่วมโครงการมาพัฒนาตนเอง พัฒนาสังคม และพัฒนาประเทศไทยของเราให้เจริญก้าวหน้าต่อไป
และเมื่อวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เราได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทรงเป็นประธานในพิธีเปิดอาคารสำนักงานแห่งใหม่ ของมูลนิธิการศึกษาและวัฒนธรรมสัมพันธ์ไทยนานาชาติ หรือ เอ เอฟ เอส ประเทศไทย เอ เอฟ เอส ประเทศไทยเราไม่หยุดที่จะพัฒนา และยังคงมองไปข้างหน้าด้วยวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล เพื่อต้องการพัฒนาพลเมืองไทย ให้กลายเป็นพลเมืองที่ดีของโลก ด้วยการแลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรมที่แตกต่างกัน เพื่อให้เกิดความยอมรับในความหลากหลายของสังคมโลก ดังปณิธานสูงสุดที่องค์กร เอ เอฟ เอส มีร่วมกันทั่วโลกคือการสร้างความสันติสุข และความเท่าเทียมกันอันนำมาซึ่งสันติภาพของโลก Become Active Global Citizens.